สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ค่ำคืนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณสามแยกพระประแดง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทางเข้าพระประแดงอาเขต ช่วงนี้ก็มีการจัดงานแสงไฟวูบวาบ ต้องเดินเข้าไปเที่ยวสักหน่อย อำเภอพระประแดงนะครับ กิ่งกาชาดพระประแดง ก็เชิญชวนเที่ยวงานวันรวมน้ำใจ กิ่งกาชาดอำเภอพระประแดง หน้าลานพระประแดงอาเขต จังหวัดสมุทรปราการ ก็งานเริ่มในวันที่ สิบสี่ นะครับ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังมีเวลาอีกหลายวันเลยนะครับ งานจัดยาวๆเลยนะ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ลุ้นฉลากกาชาดรางวัลใหญ่ เลือกซื้อสินค้าราคาถูก สี่ ภาค ชมคอนเสิร์ตศิลปินดังมากมายทุกค่ำคืน ก็อย่างเช่น สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำไยไหทองคำ บัวผัน ทังโส รับประกันความยิ่งใหญ่ แสงสีเสียงเต็มรูปแบบ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในงานนะครับ ด้านหน้าก็เป็นการซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ เข้าเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ความบันเทิงนะครับ เต็มรูปแบบเลยนะ มีชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะ แล้วก็มีเครื่องเล่นที่ทันสมัยมากมายเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ลุ้นรางวัลกาชาดนะครับ มีรางวัลใหญ่มากมายนะ ผมเห็นก็มีมอเตอร์ไซค์แจกอยู่หลายคันเลยนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จำนวนมากเลย ก็อยู่ในรางวัลนะครับ นอกนั้นยังมีด้านในอีกนะ เป็นพวกอุปกรณ์ในครัวเรือนอย่างเช่นหม้อหุงข้าว โทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลมอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห คนให้ความสนใจนะครับ ลุ้นรางวัลกันเป็นจำนวนมากเลยนะ เข้าคิวยาวเลยนะครับก็เดินดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนที่เป็นอาหารการกินของใช้ต่างๆนะ พวกการละเล่นต่างๆนะครับ สไตล์แบบงานวัด เดี๋ยวนี้จัดงานนะครับ สไตล์แบบงานวัดเนี่ย ผู้คนจะชอบกันมากๆเลย หลายๆที่นะครับ ก็ได้รับความนิยมมีผู้คนเข้าไปร่วมงานอย่างล้นหลามนะครับ พระประแดงอาเขตนะครับ จุดนี้ก็เป็นที่จัดงานกาชาดนะครับ หรือเรียกว่ากิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงนะ ก็มีคนให้ความสนใจกันพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ามากเหมือนกันนะ ผมไปนี่ก็เป็นช่วงยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ อยู่ในช่วงประมาณเกือบๆจะหนึ่งทุ่ม ถ้าเป็นเวลาสักทุ่มกว่าขึ้นไปนะครับ คนก็จะเยอะกว่านี้
ร่วมเป็นฮีโร่และแสดงพลังแห่งน้ำใจของพี่น้องชาวนครเขื่อนขันธ์กันนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นนวดจับเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนวดนะครับที่ผ่านการฝึกฝนนะ แล้วก็เรียนรู้มา ตรงข้ามก็เป็นรับสักนะครับ เจาะร่างกายนะ เจาะอะไรบ้างนะครับบางทีเจาะหูนะ เจาะริมฝีปากอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นเจาะกันหลายแบบนะ ที่เห็นเห็นนะครับ มีเจาะหูเจาะปากบางทีก็เจาะจมูก นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะครับ มีผู้คนให้ความสนใจนะ เพราะเขาลดราคารู้สึกจะ ต่ำกว่าครึ่งเลยนะครับ สองตัวหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ก็เป็นเสื้อยืดนะครับ สไตล์แบบใส่แบบเบาๆนะพลิ้วๆนะครับ บอกกับหน้า ร้อนที่กำลังจะเข้ามานะครับ ตอนนี้หน้าหนาวก็กำลังไปนะ วันนี้ก็เริ่มร้อนมากแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่อเข้าเดือนมีนาเมษา เราก็ต้องหาเสื้อผ้าบางๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อต้อนรับหน้าร้อนที่ จะเกิดขึ้นนะ แต่ก็มีข่าวมานะครับ บอกว่า ปีนี้ฝนจะเข้ามาเร็วนะ ถ้าเกิดฝนเข้ามาเร็วก็ดีนะครับ อากาศก็จะไม่ร้อนอบอ้าวมากนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ผมก็รู้สึกว่าจะร้อนมากเลยนะ ก็สลับสับเปลี่ยนนะครับ มีเสื้อผ้าแล้วก็มี อันนี้เขาก็ตักปลามหาสนุก ถัดมาก็เป็น ยิงปืน ก็ขายชุดละยี่สิบนะ รู้สึกจะเป็นไอ้ พวกลูกกระสุนนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้พวกขนมก็เรียกว่าไข่เต่า อันนี้ก็เป็นโรตีสายไหม อันนี้ก็ถุงละสี่สิบนะครับ สามชุดหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ มี หลายอย่างเลยนะ โอ้โห มี รสกะเพราด้วยนะ นะครับ เป็นแบบฮอทดอกนะ มีหลายรสชาตินะ เดี๋ยวนี้ทำหลายอย่างนะ มีรสชาติกะเพรา นะครับ อันนี้ก็เป็นนกกระทาหัน ตัวละสี่สิบบาท ก็มีนะครับ ตัวละสามห้า ตัวละสี่สิบนะ ตัวละสามห้าก็เล็กหน่อย สี่สิบก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็เป็นหอยทอด หอยทอดนี่ก็ขายดีนะครับเพราะว่าขายไม่แพงนะสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะ สามห้านะครับสามกล่องร้อยบาท อันนี้ก็ขายเป็นเหมือนกับ แหนมเนืองอ่ะกล่องละหกสิบอันนี้เป็นแหนมเนืองนะ ผมก็จะมองเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นพวกทะเลดอง ซูชินะครับอะไรประมาณนี้นะ นายมั่น สิบบาททุกไม้ โอ้นี่เขาจิ้มลงไปใน น้ำจิ้มเลยนะ แล้วก็อุ่นไปด้วย อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับก็เป็นทางเดินที่ ไม่กว้างนักแล้วก็ไม่แคบเกินไปกำลังพอดีนะ อันนี้ร้านนี้ก็ขายกะละแม นี่กะละแม แม่เกดนะครับแม่เกดนี่ก็ไปหลายที่เลยนะ นะครับแม่เกดไปหลายที่นะ แม่เกดเพชรยืเพชรยั่งยืน อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับไปหลายที่ที่เป็นงานใหญ่ๆนะ เขาจะขายพวกขนมหวานนะครับหลายอย่าง ก็จะมีมีถั่วทอดอะไรพวกนี้แล้วก็มีกะละแมด้วย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับอันนี้ก็ขายกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะสตรอเบอรี่มันก็มีราคาแตกต่างกันนะแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ชนิด มีผมเห็นมีแปดสิบบาท ห้าสิบบาทก็มีนะห้าสิบแปดสิบร้อยหนึ่ง อันนี้เกาลักนะครับขายหนึ่งร้อยบาท เกาลักหวานมันอร่อย นี่ครับอยู่ราคาประมาณนี้แหละนะ ครึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาท อันนี้ แครกเกอร์ราดนมเหนียวสามสิบเก้าบาท โอโอช็อก คนก็เรียกว่า ใช้ได้เลยนะครับ ให้ความสนใจเข้ามา ที่งานกาชาด อำเภอพระประแดงนะครับอันนี้ก็เป็นปังว้าวๆนะ โอ้มีหลายอย่างนะมีปังเวอร์ปังว้าวนะครับ ผมก็ถามคนขายเขา เขาปังอะไรเนี่ยเขาบอกเขาปังว้าว ราคาก็ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ก็วางโชว์ก็มีหลายอย่างนะ มีเป็นเค้กด้วยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ปังเวอร์ใช่ปังว้าว
ขายดีนะครับอันนี้คนซื้อก็ซื้อไปเรื่อยนะแม่ค้าก็ต้องเติมไปเรื่อยนะครับไม่ให้มันแหว่งนะมันแหว่งแล้วมันดูไม่สวย ก็ต้องเติมให้มันเต็มๆนะครับมันก็จะดูสวยงาม ปลาหมึกยี่สิบบาท มาดูด้านขวานะครับผมสลับไปบ้างนะมีขวาบ้างซ้ายบ้าง ร้านนี้เขาขายเป็นข้าวเกรียบนะครับ ข้าวเกรียบนะมีมัน เนี่ยนะมีหลายอย่างนะเนี่ย รสโอ้แล้วมีหลายรสชาตินะมีรสกะเพรา เนี่ยนะเห็ดหอม รสยอดมะพร้าวอะไรมีหมดนะอันนี้เขาทำไปขายไป ก็อยู่บริเวณลานพระประแดงอาเขตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานที่จัด เวลามีคอนเสิร์ตต่างๆนะมีคอนเสิร์ตมีงานแฟร์ใหญ่ๆเนี่ยมาจัดตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่เรียกว่า บริเวณแยกพระประแดงเลย อันนี้ก็เป็นไส้ย่างนะครับ ครับหมู ขายปลีกขายส่งเลยนะอันนี้เขาโอ้โหแบบว่ามีน้ำพริกด้วยนะ ครับน้ำพริกหมูกระจก รสลาบแซ่บหมูเนี่ยแซ่บแน่ๆเลยนะ น้ำพริกหมูกระจกนะครับรสต้มยำโอ้โหมีรสต้มยำด้วย อันนี้ก็เป็นเนี่ยนะ ขนมไข่เต่านะครับ ขนมไข่เต่าเมื่อก่อนจะมีอยู่สีเดียวนะมีสีออกน้ำตาลนะเดี๋ยวนี้มันมีหลายสีแล้วนะครับมีขาวมีเหลืองมีชมพู อันนี้ก็เจอเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหอยนาเสียบไม้นะ มีแบบว่าเสียบไม้แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อมแล้วด้วย ตัวนี้ก็เป็นส่วนลานด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังมี เหมือนจะข้ามคูน้ำไปหน่อยนะ มีด้านในมีอีกนะครับ ด้านในก็จะเป็นพวกมีเสื้อผ้า การละเล่นต่างๆนะ พวกปาเป้ายิงปืนเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อย ด้านล่างที่ผมเดินมาเนี่ยรู้สึกจะเป็น เป็นคลองนะ คลองเก่านะครับ แล้วก็มีสะพานข้ามมา อันนี้เป็นของเล่น ก็มีหลายอย่างนะ มีปืน มีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอปเตอร์ มีพวก สัตว์ประหลาด มีกิงคองไดโนเสาร์ แต่ตัวนี้มันดุนะ ทีเล็ก หมวกนะครับ มีมากมายเลยนะ ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ก็ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะ สามสิบเก้า นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนพวกยิงปืนปาเป้านะครับ คนล้นหลามเลยนะ โอ้โห คนเยอะจริงๆนะ แบบนี้ก็คงจะ มีคนยิงปืนปาเป้าทุกร้านเลยนะครับ เพราะว่าเดินกันเยอะมากเลยตัวนี้ ก็เรียกว่าแน่นเลยนะครับ โอ้โห แน่นพื้นที่เลยนะ ก็มาซ้อมฝีมือกันนะครับ เจ เอช เค บี บี มีทุกอย่างเลยนะ แบบปืนรุ่นเก่านะครับปืนอัดลม นี่มีราคานะเกมยิงปืนนะครับเจ็ดลูกยี่สิบบาท อันน้องมองหน่อยหนึ่งโอ้โหมีอะไรเนี่ยนะ เขาบอกปลาให้ดาวตก
นี่ได้เลยลูกกระตัวเลย อันนี้ลองดู นี่แขนไปใกล้ครับพี่ เล็งยอดตาข้างบนครับพี่ใส่ชุดเออ อย่างนี้ได้เลยครับสองตั้งลูกเดียว
อันนี้ก็เป็นบิงโกนะครับ
ตุ๊กตาได้พี่กล่องสุ่มได้พี่ ทำได้เป็นลูกได้ในตัว เอาไหม
คุณพี่จ๋านั่งก่อนครับรางวัลใหญ่ครับ
เอาตัวไหนดี
สามใบห้าสิบบาทร้อยบาทสิบใบพี่เล่นได้เล่นได้จ้า
พี่ตุ๊กตาได้
เล่นได้เล่นได้จ้ารางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ครับพี่เลือกได้ทางร้านครับ เอานั่งก่อนพี่จ๋านั่งก่อนครับรางวัล
มีหลายอย่างนะยิงปืนครบเลยตรงนี้นะครับยิงปืนปลาเป้าปลาโป่ง
สามใบห้าสิบ ขอบคุณ อ่านั่งเลยครับนั่งเลยครับพี่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
อันนี้เสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อแฟชั่น ตัวละหนึ่งร้อยบาท ก็มีหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอามาเจอกระต่ายนะครับ นี่เป็นกระต่ายแบบทั่วๆไปนะด้านในก็จะเป็นกระต่ายแบบ พันหนึ่งนะหูยาวนะครับ เด็กคนนี้ก็ป้อนใหญ่เลยนะโอ้โหป้อนให้กระต่ายกิน อันนี้เข้าไม่ถึงนะหมูมันอยู่ลึกไปหน่อยนึงนะครับ โอ้โหขออาหารใหญ่เลยนะ ยังไม่มีใครมาให้นมนะพวกนี้เขากินเก่งนะเรียกว่าเอานมไปป้อนเนี่ยไม่ปล่อยเลยนะ ดูดจวบจวบจวบ ร้านนี้ก็ขายพวกของเล่นนะครับ เป็นของเล่นเด็กนะเป็นตุ๊กตาเขย่าหัวสั่นหัวบ้างอะไรหางกระดิกได้ด้วย ร้านนี้ก็ขายกางเกงยีนนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาททั้งร้าน ได้ยินเสียงเพลงดังๆนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยนะรู้สึกจะเป็นโซนเครื่องเล่น ร้านนี้เขาขายพวกพวกขนมโบราณนะ มันเป็นขนมที่ นานจริงๆนะพวกนี้มัน อยู่กันแบบห้าสิบปีได้นะอย่างไอ้ไข่พวกเนี้ยมันจะอยู่ในโหลนะโหลที่เขา หมุนนะ นะครับบางคนอาจจะ ทันบางคนอาจจะไม่ทันนะ มันจะอยู่ในโหลแล้วก็หยอดเหรียญนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุน ปัจจุบันเขาจะตั้งอยู่ตามตลาด หรือว่าตามตลาดน้ำอะไรพวกนี้จะเห็นอยู่ที่มีโหลแล้วก็หมุนได้ก็เรียก ไข่ถั่วอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีไอ้เจ้าไข่ขาวๆเนี่ยเขาเรียกไข่นกกระทาเนี่ยอยู่ด้วยแต่มันจริงๆมันเป็นลูกอม นี่ก็เป็นบ้านลมนะครับ โซนตรงนี้มันจะอยู่ลึกไปหน่อยนึงนะครับผมว่ามันอยู่ลึกไปหน่อยนึง เนื่องจากว่าถ้าเกิดเดินไม่สุดนะก็ไม่เจอ ถ้าเกิดไปอยู่ช่วงด้านหน้าก็จะดีนะครับแต่ว่าโซนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ปิดนะก็คือต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปนะครับถึงจะ เข้าไปด้านในได้นะ ผมก็ไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าผมก็ ไม่ได้มาเล่นอ่าพวก ชิงช้าสวรรค์อะไรพวกนี้นะครับ ด้านหน้าน่าจะมีนะแต่ว่าเขาปิดนะครับเลยไม่ได้ถ่าย มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ อันนี้เขาขาย หมูกรอบ พวกอาหารนี่ก็จะเป็นรูปแบบตัวยูนะเราเดินเข้ามานี่ก็วนหมดเลยนะพอเข้าเข้าด้านซ้ายสมมุติเข้าด้านซ้ายมานะครับ ก็วนเลยนะแบบตามเข็มนาฬิกาเลยวนแล้วก็ย้อนกลับนะก็จะได้ครบทั่วเลยนะครับ เวลาเดินเข้ามาก็ไปทางซ้ายก่อนก็ได้นะแล้วขากลับนะครับก็ไปทางขวา ก็ กลับที่เดิมเลยตอนนี้ผมกำลังวนกลับนะครับ มาฝั่งตรงข้ามกับตอนแรกที่ผมเดินมานะ ด้านนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดเข้ามาจะอยู่ด้านขวา ก็เป็นเหมือนทางออกนะครับด้านนี้ ก็จะมีของขายสตรีทฟู้ดนะยาวตลอดทาง อันนี้ก็เป็นพวกยำนะครับ อันนี้มะม่วงเบา แล้วก็มีมะม่วงโอ้โหน่าทานนะบางทีแบบสีมันออกแบบนี้นะสีออกเหลืองอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้น ไม้ละสามบาท อันนี้ก็ขายเป็นห่อหมกนะ นะครับมีอยู่ใน ใบตองก็มีแล้วก็อยู่ในกล่องก็มี อันนี้ก็เป็นโรตีนะครับโอ้โหพ่อค้าเขา คือต้องทำใหม่ๆเลยนะก็ทำไปขายไปนะครับเพื่อให้มันสดนะพรุ่งนี้พอมันอยู่นานๆแล้วมันก็ไม่อร่อยนะครับมันจะค่อนข้างแข็ง ถ้าเกิดใหม่ๆเนี่ยมันจะนิ่มแล้วก็หอมด้วย อันนี้ก็เป็นขนมเบื้อง นะครับแล้วก็มีถังแตกนะถังแตกก็ ปัจจุบันก็มีหลายไส้นะก็แล้วแต่คิดค้นนะครับไปเรื่อยๆนะหน้าฝอยทองหน้าเผือกอะไรพวกเนี้ย หรือว่า รสชาติดั้งเดิมมะพร้าว ผู้คนก็ใช้ได้นะครับถือว่าผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่เขามีการจัดงานนะครับงานยังมีอีกหลายวัน หมูย่างเกาหลีนะครับเริ่มต้นสามสิบเก้าบาท สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับดูจบนะสนใจจะมาเที่ยวงานนะครับก็มากันได้เลยนะ มีรถเมล์ผ่านนะครับอย่างสายหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ผ่านนะหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามแปด รถสองแถวนะครับ สายเจดีมารถตู้ก็มี รถตู้นะครับมาจาก บางประกอบ อันนี้ก็เป็นครับสปาเกตตี้อ่าสปาเกตตี้มีหลายรสชาตินะ ก็เลือกทานกันดู สี่สิบเก้าบาทนะครับสปาเกตตี้ อันนี้เป็นเยลลี่นะครับ สิบบาทนะครับ เนื้อย่างโคขุน
ยี่สิบบาททุกชิ้น ยี่สิบบาททั้งร้านเข้ามาเลือกดูเลือกชมก่อนได้ค่ะ ยี่สิบ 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 ช็อป ยี่สิบบาททุกชิ้น ยี่สิบบาททั้งร้านเข้ามาเลือกดูเลือกชมก่อนได้ค่ะ ยี่สิบ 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 ช็อป ยี่สิบบาททุกชิ้น ยี่สิบบาททั้งร้านเข้ามาเลือกดูเลือกชมก่อนได้ค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
ก็เดินมานะครับตอนเข้าก็อยู่ด้านซ้ายนะตอนนี้ผมก็
ยี่สิบบาททุกชิ้นยี่สิบบาททั้งร้านเข้ามาเลือกดูเลือก
กลับมานะครับ ย้อนกลับมาจุดเดิมบริเวณทางเข้า ร้านนี้เขาขายปลาแซลมอนนะ มีนะครับมีแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ขนาดใหญ่ก็จะแพงหน่อย ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของการเที่ยวงานวันรวมน้ำใจกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงณ ลานพระประแดงอาเขตสมุทรปราการนะครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็มาลุ้นฉลากกาชาดแล้วก็เลือกซื้อ สินค้านะครับราคาถูกสี่ภาค บริเวณงานก็ยังมีคอนเสิร์ตนะครับศิลปินดังมากมายนะทุกค่ำคืนก็มาเที่ยวกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันแรกนะครับที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มีเวลาก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่มาวันนี้โสดนะมาคนเดียวครับเดี๋ยวมีของรางวัลมอบให้สำหรับคนโสดด้วยนะจ๊ะ